สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูพันธุ์ตุลากันค่ะ คลิปนี้ครูพันธุ์จะแกง แกงผักคันจองค่ะ เอฟ ซี ค่ะ แกง พะแนงผักคันจองค่ะ ตอนนี้ก็เคี่ยวน้ำกะทิ วันนี้ใช้กะทิสองกล่องนะคะ แล้วก็ ใส่เนื้อหมูลงไปแล้วค่ะ คือเบาไฟลงนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะกำลังเคี่ยว น้ำกะทิอยู่ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะ พอดีครูมันนึ่งผักคันจองไว้แล้วค่ะ ก็เลยจะแกง แกงพะแนงผักคันจองค่ะ นึ่งไว้เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้กำลังเคี่ยวน้ำกะทิกับ เนื้อหมูอยู่ค่ะ เนื้อหมูก็ หมูที่จะทำหมูแดดเดียวเลยค่ะ เอามา ทำแกงพะแนง หมูก็จะนุ่ม หอม หอมพริกแกงค่ะ พริกแกงพะแนงนะคะ หอมมากเลยค่ะ กุมพันก็จะใช้พริกลูกโดด พริกลูกโดดแล้วก็ ใบมะกรูดหั่นฝอยค่ะ แล้วคุณฤทธิ์ก็จะเอามาให้คมพันค่ะ ตอนนี้ คมพันก็เคี่ยวไปก่อนนะคะ นี่ค่ะเคี่ยวน้ำกะทิ สองกล่อง เคี่ยวเลยค่ะ วันนี้ก็จะใส่ ใส่น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะ สองช้อนโต๊ะ สามช้อนโต๊ะ สี่ช้อนโต๊ะ ห้าช้อนโต๊ะ หกช้อนโต๊ะค่ะ ใช้น้ำตาลทรายหกช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายนี้จะเป็นสองเท่าของ ของเกลือนะคะ น้ำตาลทรายจะเป็นสองเท่าของเกลือค่ะ เกลือขายดีดีค่ะ เดี๋ยวกุมพันใส่น้ำตาลลงไป เดี๋ยวจะใส่เกลือลงไปอยู่ อืม สุดยอดเลยค่ะ หอมค่ะพี่น้อง หอมมากเลยค่ะ วันนี้ทำแกง ทำแกงพะแนง ผักคันจองนะคะ กุมพันก็จะแกง ตักบาตรพรุ่งนี้ด้วย โอเค ตอนนี้ก็จะใส่ ใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ ใส่ชูรสลงไป ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ชูรส อืม สุดยอดเลยค่ะ เอฟ ซี คุณพันจะปรุงเครื่องก่อนนะคะ น้ำตาลทรายหกช้อนโต๊ะ เกลือ เกลือก็จะสามนะ น้ำตาลทรายเป็นสองเท่าของเกลือค่ะนี่ค่ะจะพอดีเป๊ะเลยค่ะ น้ำตาลทรายเป็นสองเท่าของเกลือ เติมน้ำได้เลยค่ะ อันนี้ห้าร้อยมิลลิลิตร คุณพันใช้น้ำลิตรครึ่งนะคะวันนี้ค่ะ ใช้น้ำลิตรครึ่ง ใช้น้ำลิตรครึ่งค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ น้ำลิตรครึ่งก็จะประมาณนี้ค่ะ ไม่เค็มนะคะ ใส่ผักคันจองลงไปค่ะ ผักคันจองนี่ก็ นึ่งไว้เรียบร้อยใส่เลยค่ะนี่ค่ะ พี่รีบทาผักกันจองป้า ป้าอะไรมาตะกี้ป้าดอกมาตะกี้เนาะ เอาเอามาให้โอ๊ตด้วยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะนี่ค่ะ ที่เรานึ่งไว้แล้ว แล้วก็จะใส่อันสดด้วยนะคะเพราะว่าน่าจะ น่าจะไม่พอค่ะ เอฟ ซี ค่ะ คุณพันจะใส่ผักคันจองสดลงไปด้วย นี่ค่ะ อืม น่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะแกงพะแนงผักคันจองใส่หมูกับ เอฟ ซี ขานี่ค่ะ หมูเราก็แล่มาจากหมูสามชั้นนะคะเป็นหมูแทรกมัน อร่อยอร่อยทั้งอร่อยทั้งนุ่มค่ะ เอฟ ซี ขานี่ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะวันนี้น้ำดื่มสะอาดหนึ่งลิตรครึ่ง ใส่เกลือสามช้อนโต๊ะใส่น้ำตาลทรายหกช้อนโต๊ะ ใส่ผงชูรสครึ่งช้อนโต๊ะนะคะอร่อยอร่อยค่ะ เอฟ ซี ขานี่ค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันเลยค่ะใส่ใบมะกรูด ใส่ผักคันจองค่ะนี่ค่ะ แซ่บแซ่บเลยค่ะพี่น้องมากินน้ำกันเด้อค่ะเด้อแกงพะแนงผักคันจองใส่หมูค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องครูพันธุ์ตุลากันค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ สูตรนะคะครูพันธุ์ใส่น้ำดื่มสะอาด หนึ่งลิตรครึ่งนะคะใส่ น้ำตาลทรายแดงหกช้อนโต๊ะใส่เกลือสามช้อนโต๊ะผงชูรสครึ่งช้อนโต๊ะ อ่าพริกแกงพะแนงสองทัพพีค่ะแล้วก็กะทิสองกล่องกล่องละสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ แกงพะแนงผักคันจองใส่หมูค่ะ เป็นหมูที่คุมพันได้มาจากหมูสามชั้นค่ะนุ่มๆค่ะ ก่อนที่เราจะแกงเราก็นึ่งผักคันจองให้สุกก่อนนะคะนึ่งผักคันจองก่อนแล้วค่อยมาแกง นะผักคันจองจะได้ไม่ลอยน้ำ เราจะต้องนึ่งให้เสร็จเรียบร้อยก่อนค่อยมาทำค่อยมาแกงนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ